แป๊บนึงนะคะ
ผู้บริหารคือคุณชา ทั้งสองคนคะขออนุญาตถ่ายรูปคู่กันได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปคู่กันนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
มาพรีเซนเตอร์
โอเค
ทำแม่งขอบคุณนะครับ Steve
อะไรใหม่
Where's Steve? แป๊บนึง Steve.
ผู้จัดการท่านหนึ่ง
เตรียมได้ไหมคะ โอเคเริ่มได้เลยนะคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะวันนี้พรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าพี่ๆสื่อ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจทำกันออกมา แล้วก็มีได้เสียงตอบรับที่ดีผมก็ดีใจมากครับ มีอะไรเสริมไหมครับ
ครบหมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ครบหมดแล้วครับ
ขอบคุณที่มาวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะใช่
ขอบคุณ
อย่างตัวเลือกเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับลำไส้อะไรเงี้ยเราจะเลือกยังไงให้มันดีต่อสุขภาพของเรา
เลือกหมายความว่า
หมายถึงว่าเลือก
ของเราครับ
อ๋อเรามี เรื่องของเรา
เรื่องของเราคือสีฟ้าคือตัวสีฟ้าคือ Flow Pro นี่สำหรับลำไส้นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้รวมๆคือเป็นโปรไบโอติกส์ที่มันรวบรวมทุกอย่าง แต่ไอตัวสีเหลืองจะเป็นตัว
Allergy Pro
Allergy Pro
สำหรับภูมิแพ้โดยเฉพาะใช่ค่ะเหมือนแบบว่าจริงๆคือตัวโปรไบโอติกอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราอาจจะ add ตัวที่เด่นในเรื่องของด้านภูมิแพ้ในสูตรของภูมิแพ้ค่ะใช่สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้หนักๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นตัว Allergy Pro ได้
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะตัวสีเหลืองใช่ค่ะแล้วก็ตัวสีฟ้าจะเป็นตัว gut ค่ะก็คือลำไส้โดยรวมเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะ
ตัว product นี้มันตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์เรายังไงบ้างก็ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน
เอาอย่างแรกเลยคือรสชาติอร่อยครับ
ค่ะ
รสชาติอร่อยด้วยแล้วก็ทานง่ายคือง่าย
ทานง่าย ใช่ คือไม่ต้องดื่มน้ำตาม นี่คือข้อดีที่สุดของ Prove+ เลยเพราะว่าการที่แบบว่าเราสามารถทานโปรไบโอติกโดยที่แบบไม่ติดคอไม่แคกไม่เหนียวเป็นก้อน แล้วไม่ต้องดื่มน้ำตามอ่ะจะทำให้การทาน Prove+ ของเราเนี่ยทานตอนไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้แล้วทานง่ายมากๆค่ะ
แต่แนะนำให้ทานตอนเช้าตอนท้องว่าง
ใช่
แล้วก็เราจะมีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่แบรนด์อื่นไม่มีอย่างเช่นไอ้ที่เคลือบ
ห้าชั้น
ห้าชั้นอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ตัวโปรไบโอติกของเรามันอยู่ได้นานก่อนที่มันจะเข้าไปในลำไส้ครับเพราะธรรมดาส่วนใหญ่พอเข้าไปปุ๊บมันจะตายเลย ตายเลยซะส่วนใหญ่แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะทำให้มันอยู่ได้นานกว่าก่อนที่มันจะเป็นละลายในท้อง ในลำไส้ครับ
ใครทานได้บ้างคะตัวเนี้ยตั้งแต่เด็กได้ตั้งแต่เด็ก
เด็กก็ทานได้ค่ะได้ตั้งแต่
3 ขวบครับ
3 ขวบขึ้นไปค่ะ เพราะว่าจินเจอร์ก็ทานอยู่
น้องจินเจอร์ก็ทาน
ทานทุกวันเลย ตื่นเช้ามา
ฉีกกินเองเลยครับ
ไม่ยังฉีกไม่ได้
ยังฉีกไม่ได้
ตื่นเช้าทุกเช้าตอนนี้ลูกตื่นเช้ามา มามีขอโปรไบโอติกหน่อย อะไรอย่างเงี้ยต้องทานทุกวันใช่ ค่ะ
สำหรับ ทางผู้บริหารค่ะ อยากถามถึงความร่วมมือ จุดเริ่มต้นของการร่วมมือกัน แล้วก็เหตุผลสำคัญค่ะที่ร่วมมือกันมาอย่างยาวนานถึง 25 ปีค่ะ
คือจริงๆ ผมว่ามีความจริงใจของกันและกันเพราะผมว่าที่เวลาคุยกับคุณแม่คุยกับครอบครัวเขารู้สึกว่าเออเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่ให้ใจของกันและกันนะครับแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆ เปิดตัวมาเราก็ไม่ได้ขายป้องปังอะไรกัน แต่ว่าคนบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเรามาทำให้มันดีเรามาคิดหา solution ร่วมกันเราไม่มีการโทษกันและกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ควรพูดถึง จุดยืนและกลยุทธ์ของทางแบรนด์ในตลาดโปรไบโอติกในตลาด Nutraceutical ค่ะ
ครับผมจริงๆ ก็จุดยืนหลักๆ เป็น price performance ครับอย่างที่บอกว่า strain คือโปรไบโอติกมีหลาย strain นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุก strain ที่จะมีความแข็งแรง ผ่านกรดในท้อง แล้วก็ให้ performance ที่ทำให้มันเห็นผลจริงๆอะนะครับ จริงๆก็ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าตัว Product ที่เราคิดค้นมาเนี่ยเป็นสูตรที่ prove แล้วในไต้หวัน ในญี่ปุ่น ในฝรั่งเศส ในอเมริกา แบรนด์ต่างๆ ก็มาสั่งกับโรงงานนี้ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะมี performance ที่ดีเทียบกับตลาดครับ
Can Mr. Steve also talk about the level of technology and R&D that you bring to the brand?
Yeah, sure. So happy to talk about that. So we've been developing Syngen Biotech, our leading probiotics manufacturer, have been developing and researching probiotics for 30 years now.
And each year we put in more than 100 million in R&D, so we have quite a few R&D personnel. And what we do is that we always look for new clinical evidence, and so we conduct clinical trials in humans, animals, in order to prove that there are real health benefits to our probiotic strains. And we always, in every year, we do look for new strains, whether that's in Taiwan or other countries, in order to really bring health benefits to people.
เดี๋ยวสรุป คือจริงๆจริงๆให้ก็อย่างที่คุณสตีฟเล่านะครับชินเจนไบโอเทคทำมาแล้วกว่า 30 ปีครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับการวิจัยมากๆปีทุกๆปีเนี่ยมีนอกจากจ้าง นักวิจัยที่มีdoctor degree อะไรต่างๆนะครับ ก็มีลงทุนกว่า100 ล้านเพื่อหา strain ใหม่ๆ หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามา แล้วก็อยากนอกจาก strain ที่ได้มาของโปรไบโอติกที่มาจากไต้หวันนะครับ ก็อยากเริ่มหาจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มคุยกับทางโปรไบโอติกเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากศิริราชอาจารย์ จากมสว ที่ทำเรื่องโปรไบโอติกก็หา strain เพื่อพัฒนาร่วมกันนะครับ จริงๆ สุดท้ายผมว่าโปรไบโอติกมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ ก็หา strain ที่มันตอบโจทย์กับ gut health ของคนไทยจริงๆครับ
ฝากก่อนเลยครับ ก็ ฝาก Prove+ หน่อยนะครับ ก็คือเราตั้งใจกันทำออกมานะฮะครอบครัวผมก็ คือห่วงใย ครอบครัวเราห่วงใยกัน แล้วก็อยากจะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดของกันและกันนะครับ เราเลยทำตัวนี้ออกมาสองตัวเพื่อที่จะให้ลำไส้ของคนไทยสุขภาพของคนไทย มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับผม
ปีหน้าก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
โอ้โห
พี่แล้วก็มีตัว Slim
ครับผม
กินแล้วหิวน้อยลง
อ๋อ
อันนี้น่าสนใจเหมือนมีคนปักใช่ไหมอันนี้แค่กินก็พอ
ลำไส้ก็ดีขึ้นด้วย
ลำไส้ก็ดีขึ้นด้วยครับตัวที่หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ อันนี้จำไม่ได้ อ๋อ Women's Health ครับหรือว่าสุขภาพของผู้หญิงครับ ก็มี ดีจากภายในแล้วก็จะลดกลิ่น
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เสิร์ฟแป๊บนึงนะคะมองตรง เดี๋ยวพี่เชอรีนอยู่ต่อแป๊บนึงนะ
ได้ได้
ขออนุญาตกล้องกลางนี้นะคะ นี่นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต่อกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
กล้องนี้หน่อยครับ
รู้ไหม